ตะกร้านี้บรรจุสัตว์มากมายจริงๆ ดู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 โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เริ่มไปเลย ช้าง ไป นี่ ไดโนเสารัส เฮ้ย จะไปไหนพี่ช้าง พี่ม้า เดินไปขบวนหน่อย อย่าเพิ่งไปไหนไกล อย่าเพิ่งไปไหนไกล รอเพื่อนด้วย ม้าอีกตัว นี่ <laughs> ไดโนเสาร์ นี่ คอยาวของเรานั่นเอง นี่ตัวยักษ์ของเราเลย สวิตช์จะแข็งหน่อยนะ เปิดได้ไหมเนี่ย นี่ ไดโนเสาร์ของเรา นี่ แล้วนี่ก็ไดโนเสาร์อีกตัวนะคะ หาตัวปุ่มเปิดแทบไม่เจอเลย จะปล่อยให้มาวิ่งทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้ นี่ ฝูงไดโนเสาร์ไปก่อนเลย นี่ เจอกับพี่ม้าของเรากันซะหน่อย พี่ช้าง นี่ เดินกันให้วุ่นเลยงานนี้ อาจจะไม่พอปล่อย Dragon มาอีกตัวสิ นี่ เดินกลับกัน เดินกลับกันหน่อย นี่
มานี่ คุณจัง
นี่เดินกันให้วุ่นไปหมดเลยเห็นเปล่า เดินกันเต็มเลย มาเดินกลับไป พี่ช้างเดินกลับไป อันนี้แค่ส่วนหนึ่งได้ไง โอ้โห ในตะกร้านะยังมีอีกเยอะเลยนะเนี่ย ปล่อยเดินก่อน ปล่อยเดินไป ลากันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย